สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ชวนทำชีสเค้กชาเขียวหน้าไหม้ตอนนี้กำลังเป็นกระแสฮิตเลยนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้นะคะ วิธีทำทำง่ายมาก ง่ายที่สุดเท่าที่ปุ๊ยเคยทำมาแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลย
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ
ในคลิปนี้ปุ๊ยขอแนะนำ Rich Gourmet Trio วิปครีมแดรี่เบนรสจืดกล่องนี้ 3 in 1 ทำได้ทั้งเมนูคาวหวานและเครื่องดื่ม เป็นวิปครีมนำเข้าจากสเปนรสชาติหอมมัน ก่อนใช้นะคะให้เราเขย่ากล่องทุกครั้งก่อนใช้งาน วิปครีมอันนี้สามารถทำชีสเค้กรสต่างๆได้และช่วยลดต้นทุนได้มากกว่า สามารถหาซื้อสินค้าได้ที่ร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วประเทศและลิสต์ช่องทางออนไลน์ เริ่มจากใส่วิปครีมลงไปในโถปั่น ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยผงชาเขียว แป้งข้าวโพด ไข่ไก่ค่ะ ปุ้ยใช้ไข่ไก่เบอร์1นะคะ 3 ฟอง ตามด้วยกลิ่นวานิลา และก็ครีมชีสค่ะ สูตรไม่มีอะไรมากนะคะ ให้ใส่ทุกอย่างลงไปในเครื่องปั่นค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปปั่นนะคะ บอกเลยค่ะว่าทำง่ายมาก แค่เปิดเครื่องปั่นแล้วก็ปั่นให้ทุกอย่างเนียนไปด้วยกันนะคะ ปั่นจนกว่าเนื้อจะเนียนแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะยกเอาเขาไปกรอง1รอบ เราจะเอาชีสเค้กชาเขียวมากรองนะคะ เพื่อเอาเศษที่ไม่ละเอียดออก และการกรองนะคะ ก็จะช่วยทำให้ฟองอากาศใหญ่ๆหายไปได้ ทำให้เนื้อเค้กเนียนมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นค่ะมาดูอันนี้ก็คือพิมพ์2ปอนด์แล้วก็ปูด้วยกระดาษไข เราต้องปูด้วยกระดาษไขนะคะ ไม่อย่างนั้นขนมติดพิมพ์นะ แล้วก็เทชีสเค้กลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็เคาะสัก 2-3 รอบเพื่อให้ฟองอากาศใหญ่ๆแตกตัวออกมานะคะ และยกไปเข้าเตาอบได้เลย เราจะอบที่ 240 องศาไฟบนล่างเปิดพัดลมเป็นเวลา 18 นาที พอเราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เขาจะได้เนื้อดึงๆแบบนี้เลยนะ เราไม่สามารถตัดเขาตอนร้อนได้นะคะ ไม่อย่างนั้นชีสเค้กจะเละ จะต้องปล่อยเอาไว้ให้เย็นก่อน เอาให้เย็นสนิทเลยนะคะ หลังจากเย็นสนิทแล้วให้แรปแบบนี้นะ กันหน้าขนมแห้ง และก็ยกไปเข้าตู้เย็นค่ะ แช่ช่องเย็นช่องธรรมดาอย่างน้อย 2 ชั่วโมง สำหรับปุ้ยนะคะ แช่ไป 1 คืน หลังจากครบเวลาก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ปุ้ยเอาไปใส่แพ็กเกจนะคะ แนะนำเป็นกล่อง 2 ปอนด์นะคะ ขนมเก็บนอกตู้เย็นได้ 1 วัน เก็บในตู้เย็นได้ 7 วันค่ะ Rich Gourmet Trio นอกจากทำเมนูคาวหวานแล้วเขายังทำเป็นเครื่องดื่มได้ด้วย ทำเป็นวิปโฟม on top บนเครื่องดื่มหรือใช้กับกระบอกอัดแก๊สได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าครบจบในกล่องเดียวเลย คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆไปเลยค่ะ มาค่ะทำเสร็จเรามาชิมขนมกัน ชีสเค้กชาเขียวหน้าไหม้ปุ๊ยบอกเลยนะคะว่าจะได้เนื้อครีมมี่แบบนี้เลย มีรสของชีสเค้ก มีรสของวิปครีม ผสมกันนะคะ พร้อมกับหน้าไหม้ อร่อยมากค่ะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ ไม่หวานเกินไปด้วย เดี๋ยวปุ๊ยจะพาเพื่อนๆไปคำนวณต้นทุนเผื่อใครทำกินทำขายนะคะ ต้นทุนนะคะ เค้ก 1 ชิ้นเล็กเนี่ย ต้นทุนอยู่ที่ชิ้นละ 59 บาท เค้ก 2 ปอนด์ตัดได้ทั้งหมด 8 ชิ้นนะ ส่วนราคาขายที่ปุ๊ยแนะนำนะคะ ให้เราขายชิ้นละ 70-80 บาทก็ได้ค่ะ ราคาอยู่ที่ความพึงพอใจหรือว่าสถานที่ที่เราขายด้วยนะคะ ยังไงปุ๊ยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับชีสเค้กหน้าไหม้ชาเขียวสูตรนี้ และกลับมาเจอกับปุ๊ยในคลิปหน้า ปุ๊ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ